เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับก็เดินทางมาถึงครึ่งปีหลัง 2567 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งล่าสุดนี้ทางด้านของนักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังนะครับอย่างหมอช้าง หรือว่าอาจารย์ทศพรศรีตุลานะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยคำทำนายเดือนกันยายน 2567 นี้นะครับซึ่งก็ได้ออกมาเตือนชาว 2 ราศีนะครับที่จะโดนราหูอมจันทร์นะครับแล้วก็ต้องระวังมากที่สุดในเดือนกันยายนนี้อีกด้วย เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนะเราไปติดตามชมกันเลยครับโดยสำหรับราศีแรกนะครับก็คือชาวราศีกัน หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะครับโดยหมอช้างได้เปิดเผยว่า ตอนนี้เป็นช่วงใกล้วันเกิดแล้วนะครับซึ่งในดวงพอเวลาใกล้ๆวันเกิดนะครับก็มักจะมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบาย หรือว่ามีเรื่องอึดอัดใจเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับซึ่งก็เป็นเหมือนกันแทบทุกปี แต่ว่าปีนี้ที่พิเศษขึ้นนะครับก็เพราะว่ามีปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์หรือว่าจันทรุปาคาเกิดขึ้นด้วยนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องเตือนนะครับก็คือปีที่แล้วการพระราหูเข้านะครับแล้วก็ปีนี้ก็ยังอยู่ยาวไปตลอด แต่การที่พระราหูอยู่ในดวงเรานะครับก็ไม่ได้แปลว่าจะแรงแบบนี้ไปตลอด แต่ว่าจะแรงช่วงที่ราหูอมจันทร์นะครับดังนั้นต้องเตือนเรื่องทุกเรื่องนะครับทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักนั่นเองครับ โดยสำหรับวิธีการแก้เคล็ดของชาวราศีกันนะครับก็คือให้ทำบุญเน้นตัวเลขนะครับที่เกี่ยวกับพระราหูก็คือเลข 8 แล้วก็เลข 12 นะครับอาจจะทำบุญด้วยของ 8 อย่างหรือว่า 12 อย่างก็ได้ หรือว่าจะบริจาคทรัพย์ก็ให้ลงท้ายด้วยเลข 8 หรือว่าเลข 12 นะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาการทำบุญด้วย เรื่องของแสงสว่างเติมน้ำมันตะเกียง หรือว่าบริจาคค่าไฟ ถวายเทียนพรรษา หรือว่าบริจาคหลอดไฟก็เป็นสิ่งที่แก้เคล็ดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนั่นเองครับ เลข1ราศีนะครับก็คือชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมนะครับถึงวันที่ 13 เมษายน โดยหมอช้างได้เผยคำทำนายของชาวราศีมีนนะครับโดยระบุว่าในช่วงเดือนกันยายนนะครับเป็นเดือนที่มีดวงเด่นหลายดวงเช่น งานจะส่งผลดีเรื่องเจรจาเซ็นสัญญาทำข้อตกลงหรือว่างานด้านการตลาดพ่อค้าแม่ค้าเรื่องออนไลน์ออฟไลน์ ยอดขายจะคึกคักขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดีไปตลอดทั้งเดือนกันยายน จะมีบางช่วงที่ต้องระวังนะครับก็คือช่วงเดือนกันยาประมาณ 17-18 กันยายนนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มีปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์เกิดขึ้น ซึ่งราศีมีนนะครับเป็นราศีเจ้าภาพพระราหู ช่วงกลางเดือนก็จะไม่ง่ายนะครับให้ระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับที่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเพราะว่าอาจจะทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นั่นเองครับ โดยสำหรับวิธีการแก้เคล็ดของชาวราศีมีนนะครับก็คือให้ทำบุญด้วยแสงสว่างนะครับเช่นเติมน้ำมันตะเกียง บริจาคค่าไฟถวายเทียนพรรษา บริจาคหลอดไฟหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาก็ได้นะครับเพราะว่าการให้ความรู้ให้ปัญญานะครับนับว่าเป็นการให้แสงสว่างที่ดีที่สุด หรือว่าถ้าจะทำบุญนะครับต้องเน้นเลขที่เกี่ยวกับพระราหูนะครับเช่นเลข 8 หรือว่าเลข 12นะครับหรือว่าอาจจะทำบุญของ 8 ชิ้น 12 ชิ้น 12 ชุด 8 ชุด ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับเพราะว่าเป็นเลขเกี่ยวกับพระราหูนะครับหรือว่าการบริจาคเงินบริจาคทรัพย์ที่ลงท้ายด้วยเลข 8 หรือ 12 ก็เป็นการแก้เคล็ดที่ดีให้กับดวงด้วยเช่นกันนั่นเองครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์